พูดถึงงานในวันนี้เนี่ยค่ะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย
แบบยิ่งใหญ่มาก <chuckles>
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะก้อยนะคะจากแบรนด์ MILLE นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะลูกค้าผู้บริหารทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ งานนี้ก็เป็นงานผิวนะคะ MILLE เป็นงานผิวของ New Gen Style เกาหลีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะก็คือว่าประมาณเข้าปีที่
กี่ปีแล้วนะคะกี่ปี
9 ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วก็คืองานเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากแบรนด์เล็ก ๆนะคะ แต่ว่า MILLE เนี่ยต้องการส่งออกงานผิว แล้วก็งานวิจัยการผลิตนะคะ งานผิวของเกาหลีนะคะ ก็คือ Made in Korea ทั้งหมดเลย ให้คนไทยในแบบที่เข้ากับสภาพผิวคนไทยสภาพอากาศคนไทยนะคะ แต่เรื่องงานวิจัยคุณภาพนะคะ ได้มาตรฐานของอย.ไทยอย.เกาหลี FDA แล้วก็ KFDA USFDA ก็คือได้ standard และมาตรฐานที่ดี ดูแลผิวตั้งแต่ภายในไปจนถึงภายนอกนะคะ งานผิวของ New Gen ก็ represent งานผิวของ generation ยุคใหม่ไปจนถึง No Gen ก็คือต่อไปนี้เราจะบอกอายุไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
นี
เป็นงานผิวที่ทุกคนจะบอกว่า
่
no gen คือบอกอายุไม่ได้เลย เด็กไปตลอดกาลนะคะเหมือนกับคนที่มาร่วมงานของเราวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
เออ
น้องต่อแล้วก็น้องเกรซด้วยขอบคุณนะค
ยินดีค่ะยินดี
ตลอดกว่า
ะ
9 ปีที่ผ่านมาพัฒนาแน่นอน
โอ้พัฒนาตั้งแต่แบบแบรนด์เล็ก ๆ เลยอะค่ะนะคะ
ค่ะ
จริงๆ MILLE เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย แต่ว่าเรียกได้ว่าผลิตแล้วก็ formulate ที่เกาหลีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อให้เป็นงานผิวที่สดใส
feedback แฟน feedback feedback แฟนๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
feedback แฟนๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆแม้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีวันนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าคนมาอุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็มีกำลังใจที่ดีจากลูกค้าแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
นี่
เพราะว่าเกรซบอกใช้ตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช
เออ่
ก็ประมาณ 9 ปี
ใช่
เด็ก
ค่ะใช่
สมัยก่อนแบบมีแบบดินสอเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาถึง
เออ
ใช่ค่ะเป็น makeup base นะคุณพี่สีม่วงสีชมพูสีเขียว
แบบว่างานผิว ใช่ใช่ค่ะ
กลัวไม่เชื่อกลัวคนไม่เชื่อ
อย่างวันนี้แบบว่า
พูดอยู่นั่นอ่ะ
งาน primer นะคะน้องต่อเคยมาร่วมงานตอน
ใช่
ที่พารากอน
ต่อก็มีมาหลายปีแล้วนะ
เอาสิ
หลายปีแล้วประมาณแบบ1
เออ
ล้านชิ้นตอนนั้นนะคะ แต่วันนี้ 10 ล้านชิ้นแล้วค่ะงานผิว
ว้าว
primer ของ MILLE ค่ะ
แสดงว่าต้องมีสองคนนี้ร่วมงานไปเรื่อยๆเลย
ต้อง ได้ค่ะโอ้ถ้าเกิดว่านะคะได้มีโอกาสขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเชิญไปทุกงานนะคะ จะจัดงานตลอดปีเลยค่ะฉลองยอดขายแล้วก็สินค้าของ
เลยไว้
MILLE นะคะ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นงานผิวของ New Gen ไปถึง No Gen ค่ะ ไม่มีอายุอีก
ครับ
น้อมรับเลย New Gen
ต่อไปค่ะ ผิวสวยจากข้างในเลยค่ะ
รับเลย
ขอบคุณนะคะ
แม่รอบที่สี่นะคะก็เป็น makeup base ค่ะมันก็จะมีตัวสีเขียวสีม่วงสีชมพูมันก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นสภาพหน้าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหมองลงมาหน่อยก็อาจจะใช้เป็นสี
เออ
เขียว
เขียว เขียว
เออ
เดี๋ยว
มันหลายมันหลายสี
นะ
หลายสี
หลายสี
ทดสอบไงอ่ะว่าเป็นเจ้าของก็ต้องจะเป็นสี
ค่ะ ก็เป็นตัว primer นะคะที่เป็นนางเอกของวันนี้นะคะที่ให้น้องเกรซแบบว่า represent ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ10 ล้านชิ้นแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะพี่ต่อเป็นไงบ้างกับการพี่ต่อเป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับมิลเล่
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับมิลเล่
เอาจริงผมว่า พอ ทุกครั้งที่ผมได้ยินว่าผมจะได้ร่วมงานหรือมีส่วนช่วยแบรนด์ใครอะ ภูมิใจนะ ทุกครั้งแบบผมรู้สึกว่า Mille ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เก่งมากนะจริงๆไม่ผมรู้สึกว่าจากวันนั้นจนวันนี้มันแบบว่าโหเราแทบจะโตไปด้วยกันมาเลยอ่ะแบบวันนี้ผมก็โตกว่าวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บังเอิญว่ามันแบบไม่มีแบบมัน no gen แล้วอ่ะพอวันเนี้ย โตขึ้นแต่ไม่ได้แก่ขึ้นครับ
สโลแกนของมิลเล่เลยค่ะโตขึ้นแต่ไม่แก่ขึ้นค่ะ
พูดถูกใจมาก
New Gen ก็คือ No Gen แล้วค่ะ
อ่ะสุด
รักน้องต่อเกรซมากเลยมากค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์หน่อย
เอาฝากหน่อยค่ะสำหรับมิลเล่9 ปีแล้ว
ค่ะยังไงก็ฝากมิลเล่ไว้ด้วยนะคะเป็นสินค้าที่จริงๆเรามาตรฐานสูงมากผลิตที่เดียวกับ World Class แบบว่า global brand เลยนะคะที่แบบส่งออกไปขายได้ทั่วโลกเลยแล้วก็เป็นสินค้าที่ทำในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะใช้ง่ายๆแล้วก็ราคาเข้าถึงได้มีอยู่ทุกที่นะคะขอบคุณมาก
เย้
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
ตายแล้วปีหน้าเจอพี่ต่ออีกแน่เลยอย่างเงี้ย
พี่ต่อพี่เกเนาะ
เจอกันทุกปีค่ะเจอกันทุกปี
เออพรีเซนเตอร์เอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ
เออพรีเซนเตอร์หน่อยก็ดี
เออ
ตอบโจทย์แบบเออผู้ชายที่แบบว่าแต่งหน้าได้
ใครพอ